ได้เติบโตไปในทางที่ดี สำหรับสิ่งที่ผ่านมา ไม่ว่าจะดีหรือว่าจะไม่ดีอะไรที่ทำให้แม่น้ำตาตก ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ก็ขออโหสิกรรมแม่กับพ่อ
กล่าวอะไรไหมลูกสาว กล่าวอะไรไหมลูกสาว
ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้พ่อให้แม่มีความสุข
ทำดีๆ
ขอให้มีความสุข
เอาเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อ่ะมีอะไร
ตลอดปีตลอดไปอายุยืน
ค่ะมีอะไรจะบอกไหม
มีอะไรจะบอกตาไหม
ให้ตาจ๋ากับแม่จ๋าอยู่จนหนูมีเหลนให้อุ้ม เนาะ
เออเอา
โอเค
แล้วก็ล้างเท้า
อืม
อ่ะยังไม่ได้เอาใครก่อน
เอาของ เอาของคุณตาก่อน
นี่น้ำอะไรน้ำอุ่นเหรอ
ตาเท้าใหญ่น้ำอุ่น
อุ่น
อืม
น้ำอุ่นแช่เกลือ
อืม
นะคะถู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 
ง่วงง่วงกันทั่วหน้า
ง่วงมาก
โอเค
เอา
แล้วผ้าเช็ดเตรียมมายัง
ผ้า
ผ้า
ก็ได้ชูก็ได้
เดี๋ยว
อยู่ข้างหลัง
เนี่ยเอานี่ก็ได้
รับโชคบอกให้เอากระดาษทิชชู่ไปดมรองเท้า
ขอยกมาให้เสด็จน้ำ
เอาวางก็ได้วางพื้นให้แกเหยียบ เพราะว่าถ้าเช็ดมันเป็นอันนั้นมันหลุด
เสด็จเสด็จเลย
ซับเอา ผีรับโชคไม่หนี
โอเค เรียบร้อย นะ เป็นแม่บ้าง
นะคะ
น้ำอุ่นใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
เย็นมาก
อุ้ยแต่หนูจับมันอุ่นนะ
เรา
มือจับอุ่น
ขาหลับยัง
ค่ะไม่ไหวแล้ว
เขี่ยเท้าเล่น
ไม่ไหวแล้ว อีกหน่อยก็จะเป็นพิธี
แล้ววันแม่หนูเขียนว่าอะไรวันแม่
จำไม่ได้
เหรอ
มันกั่นออกมาจาก
แล้ว
มากันออกมาทีเดียวใช่ไหม
เดี๋ยว
การออกมาปุ๊บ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 
พูดซ้ำไม่ได้ใช่ไหม ลืม
กับโชคมานี่มานี่เร็วมา มานี่เร็ว
โจบอกทำอะไรกันวะ
โชคแมวเอ๋ย
ไปด้วยค่ะ
โอเค
เอาน้ำไปรดต้นไม้
เดี๋ยวก็มุงก่อน
รดต้น
เอา
มารับพรค่ะรับพรให้ก่อนไป
ขอให้ลูกๆอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆเจริญตลอดไปรวยๆรวยๆทำอะไรก็ขอให้มีเงิน เยอะๆแคล้วคลาดปลอดภัย กรรมใดๆที่เคยมีต่อกันก็ขอให้หมดเวรหมดกรรมขอให้สิ้นสุดขอให้ตัดขาดจากเวรจากกรรมอย่าให้มีติดขัดทำอะไรก็ขอให้เจริญเจริญเจริญ
สาธุ
โอเค
มาก่อน มากอดกันหน่อย กอดกันเป็นวงกลม
กอดกัน เจ้าขาน้ำตาไหล
รักกันรักกันโอเค
อุ้ยน้ำบ่อน้ำตาตื้นจริง ไหนดูซิไหนดูหน้าหน่อย
เออ ง่วงอ้าวเจ้าขามา
มาเช็ดน้ำตาก่อนอ่ะ เช็ดน้ำตา
ไหว้แม่มิ้ง
เอาเช็ดเท้าสิเราเช็ดน้ำตา
นี่มันเช็ดเท้าแม่ไม่ใช่เหรอ เช็ดเท้าแม่ไปแล้วแม่เหรอ เอามาเช็ดหน้าเจ้าข้าเลย
อ้าว มาไหว้แม่มิ้ง
เอาไปไหว้
เอาพูดเลย อ้าวไม่สวยด้วยเหรอ
ใจจุ ขอให้แม่พาหนูไปนอน
อ้าวกอด
อ่ะมา ล้างเท้าให้แม่
ล้างเท้าให้แม่มิ้งก่อน <laughs> กะละมังเดียว
ก็วันเดียว
ครบวงจร
ใกล้เสร็จแล้ว ต้องตั้งใจนะ ชู
พอพอ เอาออกเลย
สับ อ่ะ มารดน้ำต้นไม้
โอเค